กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับสำหรับวันนี้ก็ มาจะมาสอนสร้างปืนใหญ่ เอ้ยไม่ใช่ ธนู อัตโนมัติ ธนูไฟก็ได้ธนูอะไรก็ได้นะ แบบอัตโนมัติเลย อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็ได้แก่ สิ่งที่ผมเตรียมอยู่เลย
โอ้ใครห้ามโดนระเบิด ไม่งั้นจะตายแบบอย่างเงี้ยเหรอ มาแล้วเมื่อกี้
รีโว โอเคแล้วก็บล็อกอะไรก็ได้
จากดูต่อไปเมื่อกี้มาแล้วอ่ะ
อันนี้ก็ได้
เออเมื่อกี้มาแล้ว ดูต่อ
โอเค นี่นะครับให้วางเป็นแนวนี้เลย แล้ว สี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่โอเค ให้วางเป็นแนวนี้แล้วก็นี่เลย
ลูก
อย่างนี้
โอเคกลับบ้านได้แล้วล่ะ
ติดไว้แล้วก็ นี่ นี่เปิดไว้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้มันหมุนไว้ คราวนี้ก็เออ ผมพลาดอะไรหรือเปล่า เพราะมันต้องห้าเดโอเคจำผิดนิดหน่อย นะครับโอเค ก็ไว้อย่างนี้ อันนี้ไว้อย่างนี้ ผิด ไว้อย่างนี้ ก็ นี่คือแบบสไตล์ของผมนะฮะ จะสร้างอย่างนี้ นะ พอกดเปิดปุ๊บ อันนี้มันจะเลื่อน หลายๆลูกเลย ธนูลูกธนูด้วย โอเคไว้อย่างนี้ ใส่ลาวาด้วย ลืมอีกแล้ว โอเคลาวา ก็ ไว้ตรงนี้ แค่นี้ก็จะได้แล้ว จะอยากให้มันเป็นธนูธรรมดายิงรัวก็แค่กดอย่างนี้มันจะยิงรัวนะครับ อัตโนมัติ ปิดถ้าอยากให้มันเป็นลาวา เลื่อนรีเอ่ออันนี้ลง ก็ นี่ครับ ปึ๊บ ธนูไฟก็จะออกนะครับ แล้วก็ ปิดได้ ถ้าไม่อยากให้มันเป็นไฟแล้วก็ปึ๊บ กลับ แค่นี้ไฟมันก็จะหายแต่ที่สำคัญคือเราจะเสียนี่ไปกับลาวาไปด้วยนะครับ คือง่ายๆคือเราต้องทำบ่อเราทำ ลาวาไว้เยอะๆเลย นะฮะ ก็อย่าลืมที่อ่ะ อ๋อไม่ได้เปิดหรอวะ อ่ะลาวา โอเค ปิดปิดปิด โอเค ใส่ลูกธนูเข้าไปเลย นี่ครับ เครื่องทำธนูไฟง่ายๆ เออลืมเปิดไป โอเค ไปได้ไกลมากเลย ก็ ต้องดูว่ามากสุด เคลียร์เสียงมันน่ารำคาญมาก หนึ่งสอง เคหนึ่ง หนึ่งอ่ะนับตั้งแต่เครื่องดีหนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ เอ่อสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเออดูก่อน ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดอืมยี่สิบแปด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบ สามสิบเจ็ดบล็อกนะครับ เป็นไงล่ะครับ มันเจ๋งใช่ไหมล่ะ ตั้งสามสิบเจ็ดบล็อกนะครับ นี่ยังมีธนู อย่าแนะนำอย่าใช้ไม้นะครับ เพราะว่ามันจะไหม้นั่นเองครับ โอเค ฮะสามสิบเจ็ดบล็อกที่ไปได้ไกลนะ โอเคครับ วันนี้ก็ต้อง
เป็นอะไร แอร์
ไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย